สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ เรามาเช็คในส่วนของภาพรวมของกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้ วันนี้ยังคงมีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็ฝนเลื่อนตัวลงมาต่ำมากขึ้นนะครับ ถ้าดูในส่วนของ เรดาร์ฝนในช่วงหัวค่ำนี้จะเห็นนะครับว่ามีกลุ่มฝน ที่อาจจะเข้ามาเติมนะครับจากขวามือนะครับ ดูจากขวามือมีกลุ่มฝนจากประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาทางด้าน ตะวันออกนะครับ ถ้าไม่หมดกำลังก่อนอาจจะเข้ามาถึงในส่วนของ ทางด้านอีสานในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องในส่วนของกลุ่มฝนโดยเฉพาะในช่วงนี้ อ่างเก็บน้ำในหลายพื้นที่นะครับ เริ่มที่จะมีน้ำเต็มนะครับ มีน้ำเต็มอ่างแล้วก็เต็มเขื่อนนะครับ หลายพื้นที่ก็เริ่มที่จะปล่อย น้ำออกมานะครับ เพื่อที่จะระบายน้ำรองรับในส่วนของน้ำที่ฝนที่ตกลงมานะครับทำให้น้ำท่วมท้ายเขื่อนในหลายพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันในช่วงวันนี้ จนกระทั่งถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ดูในส่วนของฝนสดในช่วงหัวค่ำก่อนนะครับ จะมีกลุ่มฝนชุดใหญ่อยู่โซนนี้นะครับ แถวภาคตะวันออกต่อเนื่องกับภาคอีสานนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ปราจีนบุรีนครนายก ไม่ว่าจะเป็นอำเภอบ้านสร้างอำเภอเมืองปราจีนบุรีอำเภอศรีมหาโพธิ์ศรีมโหสถนะครับ บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราพนมสารคามบางคล้า วังเย็นนะครับ พนัสนิคม บ้านบึงนะครับชลบุรีบ่อวินนะครับ นี่คือกลุ่มฝนโซนทางด้านตะวันออกนะครับ แล้วก็ทับลาน วังน้ำเขียวนะครับของโคราชนะครับ มีกลุ่มฝนเช่นเดียวกับทางด้านสระแก้วบางส่วนนะครับอำเภอเมืองสระแก้ว อำเภอวัฒนานครนะครับโซนนี้สอยดาวจันทบุรีอำเภอแกลงระยองนะครับอำเภอปลวกแดงอำเภอบ้านค่าย มีกลุ่มฝนอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ มีกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้ ในขณะเดียวกันทองผาภูมิไซโยกนะครับ ทองผาภูมิสังขบุรีนะครับ แถวสวนป่าเกริงกวีนะครับ ทองผาภูมิ แล้วก็ทางด้านไซโยกนะครับ มีกลุ่ม ฝนนะครับ สวนพึ่งราชบุรีนะครับ สวนพึ่งราชบุรีแล้วก็ทางด้าน นี่นะครับ จังหวัดราชบุรีแถวบ้านคา ฝั่งนี้มีกลุ่มฝนที่กำลังตกนครปฐมนะครับอำเภอเมืองนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็แถวอุทัยธานีบางส่วนนะครับ ทางด้านบางชิ้นของ จังหวัด ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งทางด้านภาคเหนืออำเภอเชียงดาวนะครับอำเภอปาย อำเภอสะเมิงนะครับ มีกลุ่มฝนอำเภอพร้าวเชียงใหม่เชียงดาวนะครับ โซนนี้นะครับยังคงมีกลุ่มฝนต่อเนื่องนะครับ นี่คือภาพรวมของฝนในช่วงหัวค่ำนี้ แล้วก็ทางด้านภาคใต้ก็มีฝนเยอะพอสมควรนะครับ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับ อำเภอบางสะพานอำเภอบางสะพานน้อยนะครับอำเภอท่าแซะอำเภอเมืองชุมพรมีกลุ่มฝนนะครับ ในช่วงนี้แล้วก็ บ้านนาสารนะครับ สุราษฎร์ธานีท่าสารา ทุ่งสงนครศรีธรรมราชชะอวดนะครับ เมืองพัทลุงย่านตาขาวเมืองตรังนะครับ อำเภอควนเนืองหาดใหญ่สงขลานะครับควนโดนสตูลเมืองสตูลสะเดานะครับ มีกลุ่มฝนยะลาลือเสาะนะครับ เมืองปัตตานีบางส่วนนะครับ แล้วก็ ทางด้านสุไหงโกลกนะครับ มีกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ภาคใต้ฝนเริ่มกลับมานะครับในช่วงค่ำคืนนี้ ถือว่าหลายพื้นที่ยังคงต้องจับตาดูสถานการณ์ฝนนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของเรดาร์กรมอุตุนิยมวิทยาเป็นรายอำเภอสะเมิงเชียงใหม่นะครับอำเภอแม่แตงเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวอำเภอเวียงแหนะครับ อำเภอพร้าวอำเภอเวียงป่าเป้านะครับอำเภอพาน อำเภอศรีสัชนาลัยนะครับ อำเภอปายแม่ฮ่องสอน นี่คือกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ อีสานวันนี้ฝนเริ่มลดลงแต่ว่าต้องรอดูรอบดึกนะครับ มีกลุ่มฝนจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านที่เคลื่อนตัวเข้ามาช่วงหัวค่ำมีภูเขียวชัยภูมินะครับ แก่งคล้ออำเภอพลขอนแก่น โชคชัยโคราช ปักธงชัย คอนบุรีนะครับ เทพสถิตชัยภูมิวิเชียรบุรี หนองบัวระเวนะครับ แล้วก็แถวนาโพนาเชือก เมืองมุกดาหารนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ ถ้าดูจับตาดูในโซนทางด้าน ดูเรดาร์ของสกลนครนะครับ ก็จะมีกลุ่มฝนที่มาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอาจจะเข้ามาเติมได้ในช่วงค่ำคืนนี้ ภาคกลางนะครับอำเภอไซโยกกาญจนบุรีอำเภอทองผาภูมิ อำเภออุ้มผางนะครับลานสักอุทัยธานีบ้านไร่นะครับ เมืองนครนายก เมืองปราจีนบุรี ประจันตคาม วังน้ำเขียว ปากช่องอำเภอปักธงชัยนะครับ อำเภอบ้านคาอำเภอสวนพึ่งราชลีนะครับอำเภอบ้านบึง บางคล้านะครับ นี่คือกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคกลาง และถ้าดูเรดาร์สมุทรสงครามก็จะเห็นชัดเจนนะครับ กลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับ อำเภอปากช่องโคราชอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ นาดีปราจีนบุรี ประจันตคาม ปากพลีอำเภอเมืองนครนายกอำเภอเมืองปราจีนบุรี อำเภอบ้านสร้างนะครับ ราชสารฉะเชิงเทราอำเภอบ้านบึงนะครับ ศรีราชาชลบุรี เมืองระยองนี่ฝนถล่มหนักนะครับ แกลงระยอง เขาชะเมานะครับ อำเภอไซโยกกาญจนบุรีทองผาภูมิกาญจนบุรีบ้านไร่อุทัยธานีด่านช้าง สวนพึ่งราชบุรีนะครับ ปากท่อ แก่งกระจานเพชรบุรีหนองยาป้องนะครับ หัวหินประจวบคีรีขันธ์กุยบุรี เมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับ บางสะพาน บ้านไร่อุทัยธานี ถ้าดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะครับจากทางด้านตะวันตกไปตะวันออกนะครับ แล้วก็ถ้าดูภาคใต้เรดาร์ชุมพรนะครับอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์อำเภอกุยบุรี บางสะพานนะครับ ปะทิวชุมพรท่าแซะนะครับ บางสะพาน อำเภอท่าฉางสุราษฎร์ธานีนบพิตำนครศรีธรรมราช บ้านนาสารนะครับ พระแสง อำเภอพนม แล้วก็ทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับอำเภอแว้งนราธิวาสอำเภอสุไหงปาดี รามันยะลานะครับอำเภอกรงปีนังอำเภอโคกโพปัตตานียะรังปัตตานีมายอนะครับอำเภอคลองหอยโข่งอำเภอสะเดาอำเภอรัตนภูมินะครับอำเภอบางกร่ำกงหราพัทลุงนะครับศรีบรรพตศรีนครินทร์ป่าพยอมชะอวดนครศรีธรรมราชนะครับจุฬาภรณ์ร่อนพิบูลนะครับเฉลิมพระเกียรติอำเภอนพิตำนะครับอำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานีนี่คือกลุ่มฝนโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับ ฝนก็มาเติมเรื่อยๆนะครับจากตะวันออกมาตะวันตกนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของโมเดลฝนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ 12 ชั่วโมงข้างหน้า 18 นาฬิกาวันนี้จนถึงช่วง 20 ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าช่วงค่ำวันนี้มีกลุ่มฝนอยู่แถวฝั่งนี้นะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอแม่แจ่มอำเภอปายอำเภอเชียงดาวอำเภอเมืองลำปางนะครับอำเภอลี้ลำพูนนะครับวันนี้ฝนจะเริ่มลดลงแล้วนะครับ อำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรีไซโยกสวนพึ่งนะครับ หันคาชัยนาทลานสักอุทัยธานี แล้วก็แถวนครราชสีมานะครับคอนบุรีบัวใหญ่บุรีรัมย์นางรองโนนดินแดงตาพระยานะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการ แล้วก็ทางด้านเพชรบุรีนะครับ ภาคใต้ก็จะเป็นชะอวดพัทลุงนครศรีธรรมราชโซนนี้นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับในช่วงค่ำคืนนี้ พอช่วงดึกๆนะครับ จุดที่ต้องดูจับตาดูก็คือโซนนี้นะครับภาคเหนืออำเภอแม่วางอำเภอเมืองลำพูนเมืองเชียงใหม่อำเภอสะเมิงนะครับ แล้วก็นี่นะครับสันกำแพงดอยสะเก็ดแม่โจ้เมืองลำพูนแม่วาง เมืองลำปางนะครับโซนนี้บ้านดงสะเมิงนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะอำเภองาวลำปางอำเภอวังเหนือนะครับ นี่คือในช่วงประมาณ4 ทุ่มนะครับแล้วก็ทางด้านน้ำสมนายุงอุดรนะครับสังคมหนองคายแล้วก็บึงกาฬนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้ นครราชสีมานะครับบัวใหญ่คอนบุรีแล้วก็ทางด้านภาคกลางนี่ไซโยกทองผาภูมินะครับ สวนพึ่งราชบุรีกาญจนบุรีนะครับสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการนะครับมีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกหนักได้ในช่วงรอบดึกนะครับ 22 นาฬิกาพอไปดูช่วง 0 นาฬิกานะครับก็ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับในโซนทางด้านภาคเหนือตรงจุดนี้นะครับ อำเภอแม่วางอำเภอสะเมิงนะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวนะครับโซนนี้ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับหางดง เมืองลำพูนด้วยนะครับโซนนี้ แล้วก็บ้านหลวงแล้วก็ อำเภองาวนะครับลำปางนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้อมก๋อยเชียงใหม่นะครับ เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ อำเภอบัวใหญ่เมืองนครราชสีมานะครับไซโยกกาญจนบุรีสวนพึ่งราชบุรีนะครับกรุงเทพมหานครฉะเชิงเทราโซนนี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้นะครับ พอช่วง2นาฬิกา ช่วงเช้าใกล้เช้าของวันพฤหัสนะครับยังคงเป็นลำพูนเชียงใหม่ลำปางนะครับ อำเภอแม่ใจอำเภอเมืองพะเยาอำเภอปงนะครับพะเยาก็ยังคงต้องลุ้นฝนตกหนัก อำเภอเวียงสาอำเภอเมืองน่านนะครับอำเภอปัวทุ่งช้างบ่อเกลือนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับ แล้วก็ ทองผาภูมินะครับสวนผึ้งราชบุรีทองผาภูมิกาญจนบุรี แล้วก็รอยต่อระหว่างไทยกับสปป.ลาวนะครับแถวหนองคาย มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ นี่คือในช่วงประมาณ2นาฬิกาแล้วก็พอไปดูช่วง ใกล้เช้าตรู่นะครับภาคเหนือยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่องและก็แช่นะครับก็เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับตรงจุดนี้ ตรงเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับแล้วก็พะเยาแพร่น่านนะครับรวมทั้ง เชียงรายบางส่วนนะครับ ส่วนทางด้านนี้จะเป็น จังหวัดหนองคายนะครับ ที่ติดกับสปป.ลาว แล้วก็กาญจนบุรีนะครับสุพรรณบุรีบางส่วนรวมทั้งอุทัยธานี ในช่วงรอบดึกมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับแล้วก็จนกระทั่งถึงช่วง เช้านะครับเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายนะครับ แล้วก็น่าน มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับนครราชสีมา แล้วก็ทางด้านกาญจนบุรีกำแพงเพชรนะครับโซนนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากได้นะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงค่ำวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ